พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันต้องเป็นคันนี้เลยกับ Toyota Vios 1.5 มิตรปี 2019 คันนี้เปิดราคาที่ 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 ขอซื้อเงินเดือน 15,000 บาท ออกรถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วม และคันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก 10,000 โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light มาให้ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยได้มาเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานขอบ 15 นิ้วนะผม แล้วก็กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเลยส่วนด้านในโคตรสวยพี่ได้มาเป็นคุมโทนสีดำนะ ผมได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว สนใจคันนี้ดูคลิปตัวเต็มให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า 400 คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรดเอน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอ 1 คันกับ Toyota Vios 1.5 มิตรปี 2019 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาท ออกรถคันเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะ แต่คันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก 10,000 โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอน บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีดำนะครับผมปกติสีดำไม่ค่อยเจอนะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยเลย แล้วก็มีไฟ daytime running light มาให้ โลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมนะผมมาพร้อมกับทะเบียน 3410 นะทะเบียนสวยๆเลยกระจังหน้าของเขาได้เป็นสีดำเงาๆนะผมมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยพี่โคมไฟของเขานะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ แล้วก็เหลี่ยมสันตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยนะครับผมกระจกข้างได้มันเป็นแบบพับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนล้อแม็กนะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับผมเดิมๆจากโรงงาน และคันนี้บอกเลยว่ายางปีโคตรใหม่พี่ได้มาเป็นยางปี 25 เลยนะผมได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อด้วย บอกเลยว่าคันนี้โคตรแจ่มพี่ แล้วก็เบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอยน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะผมไม่มีรอยแตกคงแตกหักนะ เรารับประกันโครงสร้างนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับบริษัทเพชรยนต์นะเปิดมามากกว่า 25 ปีแล้วนะผมบอกเลยรถทุกคันเราคัดเข้ามาทุกคันนะมือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเรามาดูด้านในกันต่อนะผมด้านในของเขานะ ได้คุมโทนเป็นสีดำนะ ได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้จัดมาให้พร้อมเลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย หรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ เบอร์โทร ทักหาน้องได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หัวน็อตเสาเอนะผมไม่มีการแขกไปเยื่อนเลยนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ เหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะผมคันนี้ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงหรือว่าทดลองขับกันได้นะครับ หัวน็อตนะครับผมไม่มีการแขกไปเยื่อนเลยนี่แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบนะ ไม่มีละอองทรงละอองสีติดเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้กับราคา 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 นะครับคันนี้นี่ แผงประตูของเขานะครับผมเดิมๆเลย แค่เป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะผม ผ่อนอยู่แค่ 6,500 นะพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย สามารถทักหาน้องได้ตลอดนะผมเดี๋ยวน้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้เอามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังของเขานะบอกเลยว่ากว้างขวางมากพี่ได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลย แล้วก็ตรงกลางของเขามีที่วางแก้วน้ำมาให้หนึ่งจุดนะ หัวน็อตเสาบีนะผมก็ไม่มีการแขกไปเยื่อนนะครับนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะ สวยจริงๆนะพี่คันนี้เป็นรถปี 2019 นะไมล์อยู่ที่ 130,000นะครับผม มือเปิดของเขาเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็แผง ประตูนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยผมคันนี้ได้มาเป็นสีเลโก้นะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะผมกระจกแท้ ลูกบานนะนี่น้องเช็คมาให้หมดแล้วเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะกับ Toyota Vios 1.5 มิตรปี 2019 คันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ถ้ามันเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะ รัดมากับยางปี 25 เลยยางปีโคตรใหม่พี่ถ้ามาเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะคันนี้บอกเลยว่า โคตรสวยพี่ได้เป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะผม ปกติสีดำไม่ค่อยเจอนะ ปกติจะเจอแต่สีบรอนซ์พี่สีขาวผมก็มีนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ด้านหลังของเขานะผมบอกเลยว่าโคตรหล่อพี่ได้มาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ตรงนี้นะของเขามีลูกเล่นนะนี่ เป็นโครเมียมนะผมคั่นตรงกลางนะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะโลโก้ต่างๆเป็นแบบโครเมียมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ แล้วก็ ด้านหลังของเขานะผมกระจกแท้จากโรงงานนะยี่ห้อโตโยต้าเลย คันนี้มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ไฟดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าใช้กันแบบอีกยาวๆแน่นอน ไฟของเขานะผมเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่มีรอยแตกลงแตกร้าวเลยนะ ผมได้มาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ห้องเก็บสัมภาระของเขากว้างขวางมาก สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ใบสองใบแน่นอน นี่ดูเลยบอกเลยว่ากว้างขวางมาก พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะ เดี๋ยวน้องแถมถาด ท้ายให้เลย จะได้แบบเอาไว้กันนุงกันน้ำได้นะ ดูคลิปนี้จบนะผมสามารถตัดสินใจในการซื้อได้เลย โครงสร้างเดิมๆนะครับผม เดิมๆนะ เรามีรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะผม คันนี้จะได้มาเป็นล้อกระทะนะหนึ่งวง แล้วก็แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ นี่ บอกเลยว่ายางไม่เคยใช้เลยนะ แล้วก็ซีลทางมะพร้าวนะผมเดิมๆจากโรงงานนะนี่เป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถติดต่อเบอร์โทรด้านล่างเลยเดี๋ยวน้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ดูหัวน็อตนะไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนี่หัวน็อตทุกจุดนะ เดิมๆนะผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนแล้วก็รูระบายอากาศกลมๆเลย อันนี้ได้มาเป็นสีดำเงาๆเลยนะครับผมเปิดราคาที่ 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 นะขอซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับมีรูระบายอากาศกลมๆเลยแผ่นกันความร้อนมีมาให้นะคันนี้บอกเลยว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ นี่หัวน็อตนะทางซ้ายทางขวาไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะ น้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนแล้วก็ รางน้ำนะผมนี่ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะคันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลยนะนี่ บอกเลย พี่ๆซื้อไปไม่ต้องติดเพิ่มนะผมคันนี้จัดมาเต็มแล้ว ด้านหลังบอกเลยว่าโคตรหล่อพี่ไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วก็มีไฟทับทิมมาให้ด้วย อ่ะมาดูด้านนี้กันต่อครับผมฝั่งคนขับบ้างนะนี่เหลี่ยมตัดตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มเลยนะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ15นิ้วนะได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วก็รัดมากระยางปี25ยางปีโคตรใหม่ มือเปิดของเขาเป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถนะครับ เรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อครับผมนี่หัวน็อตเสาบีนะฝั่งคนขับนะครับผมไม่มีการขับเพี้ยนนะนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ เหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะคันนี้ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย95แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเราอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะ สนใจนะผมสามารถเข้ามาหาเราได้ตลอดนะผมเปิดตลอด20เปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะผมไม่มีวันหยุดนะครับนี่กระจกแท้จากโรงงานยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลยบอกเลยกระจกแท้ทุกบานนะ แล้วก็แผงประตูของเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยนะผมนี่ ถ้าเป็นสีเลโก้นะส่วนด้านหลังนะน้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากพี่ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้1จุดนะแล้วก็เบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดได้หัวหมอนมาทั้งหมด3ใบนะ เพียงพอแน่นอนครับผม น้องบอกเลยด้านหลังนะนั่งกันได้ประมาณ3คน4คนอ่ะโอเคเลยครับ แล้วก็ฝ้าเพดานนะครับผมไม่มีรอยจงรอยเจิมนะสวยๆแบบนี้เลยนี่ คันนี้ได้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะผมข้อดีของเขาเข้าสู่ทุก10,000 โลเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยเรามาดูส่วนของด้านหน้ากันต่อครับผม ระบบด้านหน้านะผมจัดมาเต็มเลยนะนี่กระจกข้างนะผมฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะแล้วก็มือเปิดของเขาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยแผงประตูนะผมเดิมๆจากโรงงานนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเป็นสีเลโก้แบบนี้เลยนะสวยสวยเลยนะมีที่ใส่แก้วน้ำมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็หัวน็อตนะเสาเอนะฝั่งคนขับนะผมไม่มีการขับไปเยื่อแน่นอนนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลย ราคา 379,000 บาทพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 นะครับ พวงมาลัยของเขาได้มาเป็นแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมและแอร์แบ็กมาทั้งหมด2ใบนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดนะเดินด้ายมาเป็นสีขาวนะครับ เดินด้ายสวยๆเลยนะเบาะสวยๆเลยนะตึงๆฟูๆเลย บอกเลยคันนี้ไมล์แค่130,000นะครับผม ก็กุญแจของเขานะเป็นแบบไขนะผมแล้วก็ นี่ระบบ กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าด้วยนะบอกเลยว่าจัดมาเต็ม เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะผมเป็นแบบ touch screen มาเรียบร้อยเลยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมแล้วก็ได้กล้องถอยมาด้วยนะคันนี้บอกเลยหัวเกียร์ไม่มีการลอกล่อนนะได้เกียร์แบบขั้นบันไดนะผม มือเบรกนะผมใช้งานได้ปกตินะนี่บอกเลยว่าโคตรสวยพี่เน้นย้ำกันอีกรอบนะผมกับ Toyota Vios 1.5 มิตรคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 เป็นรถปี 2019 ไมล์อยู่ 130,000 นะผมพี่ๆท่านสนใจคันนี้นะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ มาครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่กับ Toyota Vios 1.5 มิตรคันนี้นะเป็นรถปี 2019 ไมล์138,000 กับราคา 379,000 บาทนะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยระกิมนะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยแล้วก็ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light มาให้ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยกระจังหน้าได้มาเป็นสีดำเงาๆนะพร้อมกับทะเบียน 3410 นะผมโลโก้เป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลย บอกเลยว่าโคตรสวยพี่สนใจคันนี้นะครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย นานๆจะมีสีดำหลุดเข้ามาสักทีนะครับผมแล้วเรามาดูกันที่เรามาต่อกันที่ฝากระโปรงด้านหน้ากันต่อดีกว่าฝากระโปรงของเขานะผมหัวน็อตไม่มีการขาดไปเยอะแน่นอนนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะผมดูระบายอากาศกลมๆแล้วก็ นี่รอยเหรียญบาทมีมาให้ครบนะครับบอกเลยว่าเห็นกันแบบชัดๆเลยสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับคันนี้ ราคา 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 ของซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องเป็นคนค้ำไม่ต้องเป็นคนกู้ร่วมนะครับคันนี้นะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่หัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการขาดพเยื่อนะนี่หัวน็อตสวยๆเลย เบ้าชงเบ้าโชคนะโคตรสวยพี่สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับเครื่องเดิมๆนะไม่มีการน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มหรือว่าควันลงควันไหลนะครับนี่ เครื่องยนต์เงียบๆนะก่อนส่งมอบทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะหากแบตเตอรี่นะผมดูแล้วมันเสื่อมสภาพนะเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่เลย พี่ท่านใดสนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะเน้นย้ำกันอีกรอบนึงกับ Toyota Vios 1.5 มิตรคันนี้ผมเป็นรถปี 2019 เปิดราคาที่ 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทออกรถคันนี้จบไม่ต้องเป็นคนค้ำไม่ต้องเป็นคนร่วมนะครับผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยเดี๋ยววันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ